สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่กับพวกเรานะฮะเทปนี้เป็นเทปแรกนะฮะที่จะเปิดตัวรายการของพวกเรานะฮะ ซึ่งมีรายการที่มีชื่อว่า ฮิโตนิ ฮิโตนิ นะฮะ ก็ ตอนแรกของเรานี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผีกันนะฮะ เราจะพาทุกท่านไป ฟังประสบการณ์กับพวกที่เขาบอกว่าเขาชอบเห็นผีอย่างง้นชอบเห็นผีอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ ไม่เคยเห็นผีเลยไม่เคยเห็นเรื่องผีเลย ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะ พาทุกท่านไปเจอกับ คนที่เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์เห็นผีมานักต่อนักแล้วนะครับซึ่งเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเชิญคุณโน้ตนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณโน้ตนะฮะเขาเป็นคนที่เจอผีบ่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะถามเขาว่า
ครับ ครับ
ประสบการณ์เจอผีเขาเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างแล้วล่าสุดที่เขาเจอเนี่ย เมื่อไหร่ตอนไหนนะฮะ
ครับ
คุณโน้ตครับ ล่าสุดที่คุณเจอผีเนี่ย ตอนไหนฮะ
อันนี้ถามถึงผีแล้วครับ
ถึงผี
เดี๋ยวรอผมไปส่องกบกันได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยมาเล่าให้ฟังครับ
จะบ้าเหรอไม่ใช่ นะฮะ
อ้าวเล่าเลยใช่ไหมครับ
เล่าเลย
เสียส่ง
เรื่องผีเรื่องล่าสัตว์ ที่คุณเพิ่ง
ล่าสุดครับ
และเรื่องล่าสุดที่คุณเจอมาเนี่ย
ตลกตลอดเลยพิธีกรเนี่ย
มันเป็นยังไงฮะวันนั้นคุณทำอะไรอยู่
วันนั้นก็ ขอซาวเลยได้ไหมครับซาวครับ
ไม่ต้องระบุสถานที่นะฮะ
มัน ครับผม
ไม่ต้องระบุสถานที่นะครับ
วันนั้นผมก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในห้อง ด้วยความที่ นึกสนุกกันครับ
เล่นดนตรีกันเสร็จอย่างนี้
ครับผมนึกสนุกครับ นั่งคุยกันครับ เรื่องผีครับ
เรื่องผีกัน
ทีนี้ก็ไป ประจวบเหมาะกับ คลิปหนึ่งที่ดูกันใน
อ่า
iPad นะครับ
อ่า
คุยกันเรื่องผีช่องเอผีรถด่วนผีบ้าผีบออะไรก็คุยกันนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองผมมา
มองจาก
มองจากด้านหลังครับ ผมจะนั่งอยู่ลักษณะที่นั่งจะเป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็เป็นโซฟา
ครับ
รอบนะครับ พวกเราก็นั่งดื่มเหล้ากันตามอัธยาศัยเลยทีนี้ผมรู้สึกว่า
อ่า
มีสายตาอะไรมันมองแปลกๆจาก มันบอกไม่ถูกครับ แต่ว่า วันนั้นก็ ดื่มเหล้ากันเยอะพอสมควร ผมก็เลยคิดว่าคงจะคิดไปเอง
อ่ะ
พอคิดไปเองปุ๊บมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมเหลือบตาไป มันจะมีซอกประตูเปิดอยู่ครับ
ไอ้ยะ
ซอกประตู เท่านี้นะครับเท่านี้เท่านี้ประมาณนี้ครับเท่านี้ซ้ำนี่ครับ
อ่า แบบว่าประตูมันแง้มไว้
ใช่ครับใช่
นิดนึง
แล้วทีนี้ ผมก็เลยเบิ่งครับแนมเบิ่งครับ
อ่า
ทีนี้ผมเห็น ตา ตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมา ทาง
ซึ่งตานั้นคุณบอกได้ไหมว่ามันเป็นยังไง แบบว่าเห็นหน้าเขาไหมหรือว่าเป็นเงาดำๆอ๋อ
มันเห็นเฉพาะซอกครับมันอยู่ตรงซอกก็เห็นประมาณครึ่ง
เหมือนมี
ตาดวงหนึ่งครับ
คนแอบมองเราอย่างเงี้ยนะ
ลูกตาเลยครับ
อ๋อ
ลูกตาเต็มๆครับ
โอ้พูดแล้วผม
ประมาณนี้ครับ
ขนผมลุกเกลียวเลย
พิธีกรปวดขี้เหรอครับ
ไม่ใช่กลัวกลัว
อ๋อกลัวนะครับ
ขนผมลุกเลย
โอ้
โอ้โหน่ากลัวมาก
แบบอารมณ์นั้นผมเห็นวูบแรกผมตกใจผมว้าย ผมหลบเลย
ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานมวลสารอะไรบางอย่างก็เป็นได้ นี่ก็คือคุณโน้ตนะฮะ
ยังไม่จบครับผมอยากเล่าให้จบครับ
อ๋อยังไม่ เอายังไม่จบอีกเลยฮะ
ยังครับ รอบแรกผมเห็นไม่เท่าไหร่ผมคิดว่าผมเมาครับ
อ่า
ผมก็พยายามตั้งสติครับ แล้วทีนี้ผมก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีครับ เบิงอีกหนึ่งรอบครับ
อ่า
ปั๊บจับปั๊บเป๊ะเข้ามา
ยังไม่ไปไหน
มันยังจ้องผมอยู่ครับพี่น้อง
ไอ้ยะ
ผม คิดได้อย่างเดียวคือกูขอเปิดไฟก่อนแล้วกันก็เลยวิ่งไปเปิดไฟ
อ่า อ่า
แล้วก็สมาชิกชาวแก๊งก็หัวเราะเยาะผมว่าผมคิดตัวเบเบ้ซะงั้น
ซึ่งสถานที่ที่คุณโน้ต เจอวันนั้นก็เขามีคนเล่ากันมาเยอะแล้วนะว่าเป็นเจอ
ครับ
ว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เป็นผู้หญิงนะฮะซึ่งสายตาวันนั้นก็เป็นสายตาของผู้หญิง
ลักษณะ ผู้หญิงครับลักษณะขาวมันฉีดกูต้ามาประมาณ10 เข็มอะไรประมาณนี้นะครับ
น่ากลัวนะฮะ
น่ากลัวมากครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์นะฮะของคุณโน้ตนะฮะที่ได้ประสบกับ ผีมานะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปสัมภาษณ์ใครต่อยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ ไปพบกับ ผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะฮะ
ใครๆก็ใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพรักษาสิวบนใบหน้าได้สวยใช้ง่ายมากสิวสุกสะกิดหัวสิวออกใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพแต้ที่แผลของสิวใบหน้าจะเนียนไม่เป็นแผลเป็นก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพถูนวดไปมาแบคทีเรียจะหายใบหน้าจะเกลี้ยงเกลาบรรเทาการเป็นสิว
สวย ไม่ต้องปิดผงพิเศษตาร่มชูชีพฆ่าแบคทีเรียได้ไม่เหม็นเลย อย่างนี้มีเสน่ห์แน่ๆ
นะฮะช่วงนี้ก็มาอยู่กับพวกเรากันนะครับในช่วงที่2กันวันนี้นะฮะ เรามีข้อสงสัยของหลายคนนะครับที่ คนที่เขาไม่มี iPhone นะฮะแล้วก็สงสัยในพวกที่เขามี iPhone iPad นะครับว่า เขาทำอะไรกัน เขาเล่นเกมอะไรกัน ตอนนี้เกมอะไรที่กำลังฮิตในหมู่ของคนที่มี โทรศัพท์ iPhone กัน นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาสัมภาษณ์นะครับคนที่เขาเล่นเกมนี้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะเวลาเขาว่างก็จะเล่นนะฮะ
งานการไม่ทำไม่หลับไม่นอน
ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาพบกับ คุณเนเน่นะครับผมซึ่งเขากำลังตอนนี้เขาก็กำลังเล่นเกมนี้อยู่พอดีเลยนะฮะ
ครับ
ขอสัมภาษณ์หนะครับคุณหยุดเล่นแป๊บนึง
ครับ ครับผม
อ่ะตอนนี้คุณเกมที่คุณเล่นอยู่นี่คือเกมอะไรฮะ
ชื่อเกมว่า Hay Day
เฮ้ดีนะ ครับอ๋อ
Hay Day เกมสำหรับคนที่ชื่นชอบ
คุณลองอธิบายคร่าวๆหน่อยนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงมันทำอะไร
เกมนี้นะครับก็จะเหมือนฟาร์มที่อยู่ใน Facebook ครับ เป็นเกมที่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพด หาตังอะไรเงี้ย up level ไปเรื่อยๆ
ฮะ
ครับผมก็มีของมาให้ซื้อให้ขายหน้าร้าน อันนี้จะเป็นหน้าร้านที่เอาไว้ขายของ
ขายของขายให้ใครก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็ไปซื้อไปที่ร้านของเพื่อนก็ได้นะครับ นี่เข้าไปที่นี่ครับไปดูว่าเพื่อนมีอะไรขายบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เกมตัวนี้มีปลูกกัญชาขายไหมครับ
ไม่
เออ
ถ้ามีก็ดีครับ ครับเนี่ย Hay Day
ขอบคุณมากๆตอนนี้นะครับเราจะมาพามาพบกับผู้ที่เขาติดเกมนี้กันอีกหนึ่งคนนะฮะซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็คือเชฟแฟร์นี่เองนะฮะแห่งรายการครัวสีแตกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่าเกมนี้มันดียังไงมันมีอะไรดีทำไมเขาถึงเล่นกันนะครับซึ่ง
เลยฮะ
ผมก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะที่สงสัยมากว่า เล่นไปทำไมได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปถามกันครับ เชฟครับ วันนี้ผมอยากรู้ว่าเชฟที่กำลังนั่งขมักเขม้นกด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 ถูถูไปถูมาเนี่ย มันคืออะไรฮะ
มันคือเกม Hay Day แรก ๆ มันคือ Hay Day
เฮเด
เล่นไป3 วันเป็นเฮีย Day
อ่า
เพราะว่าไม่ได้นอนแล้วครับ เริ่มจะไม่ได้นอนแล้ว คือ
มันดียังไงครับเชฟ
มันเป็นระบบการจัดการของสมองของเราอย่างหนึ่งนะ ผมว่าเกมลักษณะแบบนี้เป็นเกม infinite ไม่มีที่สิ้นสุด เล่นได้เรื่อยๆก็
อ๋อ
up level แล้วก็เราก็มีการพูดคุยสนทนากันทุกวันว่า เราอยากได้อะไรเราจะขายอะไรให้กัน
พี่แป๊ะอยากได้นมพี่ส่งนมมาให้ผมหน่อยพี่
ตอนแรกก็ โอเค เห็นไหม
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
เห็นไหมเห็นไหม
ใครมีน้ำตาลทรายขาวครับ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามีอีกคนนึงนะฮะซึ่งเขาก็เล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับนี่คือคุณโจ้นะฮะเป็นศิลปินอาชีพเขาคือเล่นเบสนะฮะของวงคารามายนั่นเองนะฮะหรือว่าอีกหนึ่งวงก็คือไข่ดาวสุกๆนั่นเองนะฮะ
ถามหรือยังว่าสัมภาษณ์เสร็จหรือยัง พอยังครับพี่ พอแล้ว
มันสนุกยังไงฮะเกมนี้ผมถามคุณหน่อย
มัน
มันใช่ไหม
มัน
มันเหมือนตอนไปส่ง
มันเรื่อย
แล้วก็นี่คืออีกคนหนึ่งครับนี่ ซึ่งเขาใช้ บีบีไม่เกี่ยวเว้ยไป
เอาหน่อยเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ
นะฮะซึ่งวันนี้เราก็ พาทุกท่านนะฮะไปพบกับ หลากหลายเรื่องราวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์การเห็นผีนะฮะการพบพลังงานมวลสารอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งเกมที่เขากำลังฮิตกันอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ได้รู้เรื่องราวกันไป สาระมากมาย สาระมากมาย นะฮะ รายการเราเน้นสาระนะครับซึ่งก็ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรา ไปติดตามกันในเทปหน้าว่าตอนหน้าว่านะฮะ จะมีเรื่องราวอะไร มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ รายการฮิโตนิขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ คุณโน้ตครับ
ครับผม
คุณรู้จักโดเรมอนไหมฮะ
รู้จักครับดูทุกวันครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าโดเรมอนกลัวอะไร
ไอ้รู้สิครับโดเรมอนต้องกลัวหนูครับ
ไม่ใช่ฮะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
โดเรมอนกลัวปลา
อ้าวเพราะอะไรถึงกลัวปลาครับ
เพราะว่าปลาแซลมอน
เดี๋ยวมันจะเหงา ตาย